สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับทีมงานของน๊อต บ้านนานะครับขุดเจาะน้ำบาดาลทั่วไทยนะครับผม พา FC นะครับมาดูน้ำบ่อนี้ สุดอลังการนะครับเมสซิ่งมากนะครับผมสำหรับทางลูกค้านะครับผมโชคดีด้วยนะครับยินดีนะครับ ก็ไม่ลึกนะครับผม21 เมตรนะครับไม่สามารถดันลงนะครับเนื่องจากมวลน้ำที่มันสู้หัวเจาะนะครับ เวลาที่เราพบเจอเยอะๆแบบนี้หัวเจาะก็ประสิทธิภาพไม่สามารถดันลงได้นะครับ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแน่นอนนะครับผมน้ำบ่อนี้ไม่ต่ำกว่า50 คิวนะครับ เลือกปั๊มได้ทุกขนาดนะครับผมสามารถ ตามที่เราต้องการนะครับต้องการ3นิ้วต้องการ2นิ้วต้องการส่งไกลส่งใกล้นะครับผมเพราะว่าน้ำที่มวลน้ำที่มันเยอะนะครับเราสามารถเลือกสเปคได้นะครับผม ก็ฝากผลงานนะครับผมไว้ที่จังหวัด อุทัยธานีนะครับวันนี้ใครจะเชื่อนะครับผมน้ำบาดาล ไม่เลือกที่นะครับเรามาเจาะติดภูเขานะครับผมอยู่สถานที่ สูงนะครับแต่ก็มีน้ำนะครับผม น้ำดีซะด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ลึกนะครับผมก็ ฝากไปถึงนะครับท่านใดที่สนใจหรือว่าต้องการนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผมทีมงานของเรารับขุดเจาะ น้ำบาดาลทั่วไทยนะครับช่วงนี้อยู่ที่อุทัยนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม สวัสดีครับผม